ท่านทั้งหลายที่ได้ ศึกษาเล่าเรียน ส่งชื่อสอบแล้วก็สอบได้ เป็นสิ่งที่น่า ชื่นชมยินดีน่าสรรเสริญ การเรียนภาษาบาลี ยังมีความจำเป็นและมีความสำคัญ ต่อคณะสงฆ์ไทยอยู่อย่างยิ่ง พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เปิดเป็นสำนักศาสนศึกษา อย่างน้อยอำเภอละหนึ่งสำนักบาลี ซึ่งก็ดำเนินการมา ตั้งแต่พระเดชพระคุณดำรงตำแหน่งเป็นประมุขสงฆ์จังหวัดแล้ว อำเภอ บางอำเภอก็ สามารถปฏิบัติได้ บางอำเภอก็ ไม่สามารถที่ทำได้ เฉลิมพระเกียรตินี่ ก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นสาย วิปัสสนาธุระดูแลโดยหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ หรือการศึกษาเล่าเรียนก็จะเป็น หลวงพ่อพระครูไสวของเรานี่แหละหรือหลวงพ่อพระครูพนมธรรมาภินันท์นี่ ได้เปิดการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนก บาลีและแผนกธรรม แล้วก็ส่งข้อสอบดังที่เราทราบแล้ว เมื่อสอบได้แล้ว ก็ จะถือว่าเป็นสิ่งจำเป็นก็ได้หรือไม่จำเป็นก็ได้ที่ว่าฉลองเนี่ย ฉลองก็คือหลวงพ่อท่านประสงค์ที่จะให้กำลังใจ แก่พระลูกพระหลานหรือพระนักเรียนที่สอบได้ นำญาติโยมมาแสดงมุทิตาจิต การให้กำลังใจแก่ผู้เรียน ผู้ศึกษานั้นถือว่าสำคัญ เราให้กำลังใจแบบไหนแบบวัตถุ ก็คือให้เป็นทุนเป็นการเป็นเงินเป็นทองเป็นสิ่งของ หรือให้กำลังใจแบบให้ แบบ สิ่งที่ไม่ใช่วัตถุแต่ว่า ให้เป็นกำลังใจ ส่งเสริม รดน้ำสรงน้ำ หรืออำนวยอวยพร อย่างนี้พระคุณท่านที่สอบได้ก็จะมีกำลังใจได้เรียนต่อ การศึกษาเราเรียนพระปริยัติธรรมปัจจุบันนี้ ให้ความรู้พวกเราสักเล็กน้อยว่า ตั้งแต่ปี 2562 เป็นต้นมา ทางรัฐบาลได้ตราพระราชบัญญัติเรียกว่าพระราชบัญญัติการศึกษาพระปริยัติธรรม ท่านกำหนดไว้ว่าการศึกษาพระปริยัติธรรมเนี่ยมีอยู่3ประเภท ด้วยกันประเภทที่หนึ่งก็คือการศึกษาพระปริยัติธรรมแผนกบาลี ท่านให้ความหมายว่าหมายถึงการศึกษาพระพุทธศาสนาเป็นภาคภาษาบาลี ที่สองก็คือการศึกษาพระธรรมแผนกธรรม ท่านให้ความหมายไว้จำกัดความไว้ว่าคือการศึกษาพระธรรมคำสอนภาคภาษาไทย แล้วก็การที่สามก็คือการศึกษาพระธรรมแผนกสามัญ ท่านจำกัดความไว้ว่าก็คือการศึกษาพระพุทธศาสนาทั้งภาคภาษาบาลีและภาคภาษาไทย อันนี้ในข้อกฎหมาย ชัดตาไว้ และท่านก็มีกฎหมายที่ รองรับยกย่องเชิดชูว่า พระภิกษุสามเณร รูปใดที่สอบได้นักธรรมชั้นเอกหรือพระปริธรรมแผนกธรรมชั้นสูงสุด เรียกว่าชั้นเอกเนี่ย ถือว่า เป็นผู้สำเร็จมัธยมศึกษา ตอนต้น หมายถึงว่าจบม.3 ผู้ที่สอบได้ปริญญาธรรม3ประโยคเหมือนพระคุณท่านที่นั่งอยู่นี่3ประโยคขึ้นไป ถือว่าเป็นผู้สำเร็จมัธยมศึกษาตอนปลาย เนี่ย พูดง่ายๆว่าผู้ที่จบปริญญาธรรม3ประโยคขึ้นไปเนี่ยเทียบได้กับจบม.6 ตามพระราชบัญญัติ แต่ว่าท่านก็มีกฎหมายลูกตามมาว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นผู้ที่สอบได้นั้นต้องเรียน หรือศึกษาวิชาสามัญบางวิชาที่คณะกรรมการกำหนดไว้ให้ พูดง่ายๆว่าผู้สำเร็จปริญญาธรรม3ประโยคขึ้นไปเนี่ยถือว่าจบม.6 แล้ว เพราะฉะนั้น ท่านที่นั่งอยู่นี้ท่านก็เทียบในลักษณะนี้ เป็นข้อสำคัญ ทีนี้การศึกษาพระธรรมนี้ภาษาบาลียังมีความจำเป็น เพราะว่าภาษาบาลีเป็นภาษารักษาพุทธศาสนาไว้ รักษาพระธรรมคำสั่งสอนไว้ ท่านให้ความสำคัญภาษาบาลีคือภาษาที่รักษา พระธรรมคำสอนไว้ ให้ถูกต้องไม่มี ผิดเพี้ยน คนที่เรียนคนที่ศึกษาก็ย่อมจะรู้ ความหมายพวกเรายังใช้บาลีอยู่ ยังใช้ภาษาบาลีแม้แต่ให้พรเราก็ยังทิ้งบาลีไม่ได้ บางวัดเนี่ยให้พรเป็นภาษาไทยก็ไม่ขลังนะ ต้องให้ภาษาบาลี ระหว่างว่ายะถาวาริวหาเนี่ยโยม กำลังส่งเสียงเจ้าเจ้าอยู่ในพรนี่ก็ยังไงอยู่ <laughs> ยังมีความขลังอยู่ หรือว่าที่เรารู้กันภาษาบาลีมันเกี่ยวอะไรเกี่ยว แม้แต่ชื่อพวกเราบางชื่อก็เป็นภาษาบาลีทุกวันนี้เพราะว่ามันมาจากภาษาพุทธศาสนา ภาษาพุทธศาสนาเรารับพระพุทธศาสนามาแล้วเราไม่รับแต่พระธรรมคำสอนเรารับเอาภาษามาด้วย เพราะฉะนั้นบาลีถ้าคำไทยของเราชื่อโดดๆชื่อเดียวๆก็เป็นคำภาษาไทย คำภาษาบาลี ก็จะเป็นคำที่เราอ่านค่อนข้างจะยากหรือตั้งชื่อ ตามที่เรา ได้รู้กัน แม้แต่ชื่อของพระคุณเจ้า อย่างนี้เป็นต้นก็ยังใช้อยู่ รักษาพุทธศาสนาไว้ เพราะฉะนั้น จะรักษาได้ต้องมีคนได้เรียนได้ศึกษา ได้สอนได้สอบ เมื่อเรียนแล้วในทาง คณะสงฆ์โดยแม่กองบาลีสนามหลวงกับแม่กองธรรมสนามหลวงให้มีการสอบเขาเรียกว่าสอบไล่ สอบไล่ เราเคยได้ยินคำว่าสอบไล่ คำว่าไล่เนี่ยคำว่าสอบไล่สมัยก่อนคือเขาไล่เป็นประโยคเหมือนสัมภาษณ์ เหมือนสัมภาษณ์ตั้งแต่โบราณ ให้ ขึ้นประโยคนี้มาก็ไล่ให้แปล ไล่ให้เขียน ไล่ได้ ไล่ทันสอบได้แก้ได้ก็ถือว่าสอบได้เขาเรียกสอบผ่าน เขาไล่เป็นประโยค ไล่เป็นประโยคประโยคตั้งแต่สมัยรัชกาลรัชกาลที่3อย่างเช่นเขาให้ประโยคนี้มา ไล่ให้แปลเอาแปลสิ แปลประโยคนี้ได้เอาไปประโยคที่1ได้ประโยคที่2ได้ประโยคที่3ได้ ไปจนจบ9ประโยค สาถ้ารูปใดสามารถ แปลได้หรือเอามาจากพระไตรปิฎกเอามาจากคำสอนในพุทธศาสนา เขาจึงมาใช้คำว่าเป็นประโยคนั้นประโยคนี้ ตอนนี้พระพุทธเจ้าของเรานั่งอยู่นี้ได้3ประโยคก็มี4ประโยคก็มีแต่อันนี้มากำหนดกฎหมายใหม่ว่า สอบเป็น ไล่ให้สอบอย่างนี้เป็นต้นนะ ก็คือไล่เป็นเหมือนสัมภาษณ์นะครับไปให้รู้หน่อย ไล่ถ้าไล่ไม่จนก็ถือว่าเก่งถ้าไล่จนก็กลับมาเริ่มต้นใหม่ และมีคำหนึ่งคำว่าสอบบาลีสนามหลวง คำว่าสนามหลวงในที่นี้ก็มาจาก ในพระราชสำนัก นั่นเอง เพราะว่าตั้งแต่สมัยรัชกาลที่2ที่3มาจนถึงรัชกาลที่5เวลาพระเณรท่านไปสอบท่านให้การพระหรือไงก็ไม่รู้นะ ให้พระสอบองค์ไหนสอบต่อหน้าในหลวงได้ก็แสดงว่าเก่งเพราะนั้นเถอะ ในลักษณะนี้แหละที่มีในหลวงมาประทับนั่งดูพระสอบจึงเรียกว่าสนามหลวง นั่งดู องค์ไหนสอบได้พระองค์ก็ ถวายเป็นพระราชูปถัมภ์ไป ถ้าใครสอบได้เปรียญธรรม9ประโยคพระองค์ก็ถวาย ความอุปถัมภ์ โดยมอบสมณศักดิ์ให้บ้าง แต่ว่ามีพิเศษอย่างหนึ่งว่าถ้าองค์ไหนสอบได้เปรียญ9ประโยคหรือไล่จบ9ประโยคในเดียวเจ้าภาพบวชให้นี่แหละ เขาจะเรียก เณรผู้ที่บวชแบบนี้ได้เปรียญธรรม9ประโยคขึ้นไปเรียกว่านาคหลวง แถวเราก็พอมีนะพอมีอยู่ ยุคหลังมานี่ มาจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ปัจจุบันนี้ยังมีอยู่ อย่างปีนี้มีข่าวสามเณรอายุ17ปี สอบได้เปรียญธรรม9ประโยค อายุ17ปียังเหลืออีกตั้ง3ปีถึงจะได้บวชพระนะ ที่สำคัญก็คือสอบได้เรียนในสำนักวัดโมลีโลกยาราม ซึ่งท่านอาจารย์เจ้าคุณ ที่เป็นสำนักศักดิ์ใหม่ของท่านท่านพระพรหมวชิโรดมหรือท่านอาจารย์เจ้าคุณสุทัศน์ ซึ่งเป็นคนบุรีรัมย์ของเราท่านเป็นเจ้าสำนักดูแลเป็นสำนักที่สอบได้ มากอันดับหนึ่งของประเทศไทยเรา ที่สำคัญก็คือมากเป็นที่น่าชื่นชมยินดีในฐานะโดยเฉพาะหลวงพ่อทางอำเภอนางรองอำเภอสมุนไพร อำเภอเฉลิมพระเกียรติเหล่านี้ ที่ไปเรียนไปศึกษา สอบได้อายุยังน้อยยังเป็นสามเณรอยู่ เขาเมื่อจะบวชพระในหลวงก็ถวายความอุปถัมภ์เรียกว่า นาคในพระบรมราชานุเคราะห์ อันนี้ก็จะเช่นเดียวเขาก็จะบวชก่อนเข้าพรรษาหน่อย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10พระองค์ก็ทรงรับพระราชภาระอันนี้ พระคุณท่านของเราที่นั่งอยู่นี้ท่านมีความอุตสาหะวิริยะ ตั้งใจที่ศึกษาเรียนบาลี อาจจะรู้มากรู้น้อยอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าที่สำคัญคือต้องชื่นชมในความอุตสาหะวิริยะของท่าน และเจ้าสำนัก ต่างๆที่ได้เปิด ให้มีการเรียนการสอนเรียกว่าเรียนเพื่อสืบทอดเป็นศาสนทายาท เป็นพระศาสนาเป็นผู้ที่ศึกษาพระธรรมวินัยไว้ รักษาพระธรรมวินัยไม่ให้สูญหาย ท่านเรียนนี่สมัยนี้อาจจะไม่เข้มมากนักนะสมัยกับผมเรียนอาตมาภาพเรียนนี่ อาจจะเข้มงวดกว่านี้หน่อย เพราะสมัยก่อนออกข้อสอบยาก ออกข้อสอบยากกว่านี้นะเพราะอาตมาสอบมาตั้งแต่ประโยค1 2ถึงประโยค9แล้ว เห็นข้อสอบมาหมดนะ แล้วก็ ได้ไปรับพัดครั้งแรกก็ได้เข้ากรุงเทพครั้งแรกก็เพราะรับพัดประโยค3นี่สมัยผมสอบนะก็ไปรับที่วัดราชบ พิตร สมเด็จพระสังฆราชอริยสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชว่างวาสนมหาเถระ ได้เข้ากรุงเทพเป็นครั้งแรกเพราะไปรับพัดประโยค3ในสมัยเป็นเณรอยู่ เป็นสามเณร อยู่สำนักเรียนวัดพายัพเข้ากรุงเทพเพราะเรียนบาลีนะ ถ้าไม่เรียนบาลีไม่ได้เข้ากรุงเทพสมัยก่อนนะ แล้วก็อยู่โคราช ก็เลย เอาละเมื่อเรา อยากเข้ากรุงเทพแต่ไม่เคยได้เข้าเนี่ยพอได้เข้าเพราะเรียนบาลีเนี่ยก็เลย เรียนบาลีต่อมาเรื่อยๆนะจนเป็นเณรก็สำเร็จเปรียญธรรม6ประโยคเป็นเณร เป็นพระก็ได้7 8 9ก็ สำเร็จเปรียญธรรม9ประโยคเป็นพระไม่ได้เป็นเณรถ้าเป็นเณรก็คงจะเป็นนาคหลวงแต่อายุเกินนาคหลวงเขาไม่เอาอายุไม่เกิน23ปีครับ อายุเกิน23ปีไม่เป็นนาคหลวงถึงจะได้เป็นสามเณรครับท่านก็ ไม่ทรงรับไว้อาจจะเป็นอีกแบบหนึ่ง ผู้ที่สอบได้ก่อนนั้นผู้ที่เป็นนาคหลวงถือว่าเป็น เกียรติเป็นศักดิ์เป็นศรีแก่วงศ์ตระกูลอย่างยิ่ง เพราะว่าไปอุปสมบทที่ วัดพระแก้ว ในพระบรมมหาราชวัง แล้วก็จะมีชื่นชมยินดี ในเขตเราก็ไม่ที่นี้ไม่มีสอบแต่ว่าต่างจังหวัดในวัดโมลีคงจะมีหลายรูปคงจะเป็นทายาทของบุรีรัมย์เราก็มี แต่ว่าการเรียนในลักษณะนี้เรียนมามีสองอย่างเรียนไปตามกฎหมายที่เขา ออกมาหรือเรียนตามความสนใจ เพราะฉะนั้น เมื่อเรียนแล้ว สอบได้ปกติ ก็ไม่มีพิเศษอะไร แต่ว่าถ้าสอบได้แล้วก็ทำเหมือนหลวงพ่อพระครูสวัยหลวงพ่อท่านไทยถือว่าพิเศษเป็นให้การกำลังใจเมื่อกี้ได้ถามว่าท่านสอบพระคุณท่านหลายรูปว่าสอบได้ไม่ตกมา ส่วนหนึ่งคือการให้กำลังใจ ผมได้ปริญญาธรรม3ก็เหมือนกันประโยค3เขาก็ให้กำลังใจหลวงพ่อก็ฉลองนะ ได้เงิน500สมัยนั้น ดีใจมากเลยเป็นสามเณรไม่เคยเจอเงิน500สมัยปี2526ได้เงิน500เนี่ยดีใจมากได้ประโยค3เนี่ย สามารถเรียนประโยค4ประโยค5ต่อได้เลย เพราะอะไรเพราะว่า ไม่เคยเจอเงิน500ก็ลองคิดดูนะปี2525 26เนี่ยนะเป็นเณร สอบได้ปริญญาธรรม3ประโยค ได้เงิน500พอมาสอบได้ปริญญาธรรม9ประโยคนี่ก็เหมือนกัน สอบได้อยู่วัดสร้อยทองสมัยนั้นได้ปริญญาธรรม9ประโยควัดสร้อยทองเขาจะมีสวัสดิการดี มานั่งให้ไม่ว่าจะเป็นญาติโยมทั้งหลายมาให้เนี่ยก็คือ ให้ท่านสอบไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆเรียนไปเรื่อยๆสอบไปเรื่อยๆได้บ้างไม่ได้บ้างตกบ้างอะไรก็ไม่ว่ากันนะ บางลูกก็ตกประจำแต่ว่าความขยัน หมั่นเพียรสอบไปเรื่อยๆนะ สักปีมันคงได้ละ ทุกวันนี้ เรียนพระคุณท่านว่าผมเป็นกรรมการตรวจบาลีสนามหลวงปีนี้ขึ้นตรวจประโยคปท 4เห็นนักเรียนที่ทำข้อสอบมานี่ก็ได้บ้างไม่ได้บ้างนะ ตกบ้างบางลูกก็ไม่ผิดเลย บางลูกนี่ก็ไม่รู้เขียนอะไรมาเขียนส่งกระดาษเปล่าบ้างอะไรบ้าง แต่ว่า มันมีหน้าคิดอย่างก็คือจำนวนตัวเลขผู้เข้าสอบมันลดลงลดลงปัจจุบันนี้ มีไม่มาก ที่สำคัญก็คือ ปัจจุบันนี้การเรียนภาษาบาลีหนึ่งก็คือไม่มีผู้เรียน มีผู้สอนและทุกวันนี้ ผมว่าเธอพระเกียรติก็ดีนางรองก็ดีพระมหาปริญญาที่เป็นครูสอนมีมาก อาจจะมีมากกว่านักเรียนด้วยซ้ำไป แต่ว่านักเรียนไม่ค่อยมีนะ นักเรียนถ้าจะหาเป็นเณรเป็นสามเณรเนี่ยมีเณรน้อยสอบได้ท่านหนึ่งรูปหนึ่งองค์สุดท้ายน่าชื่นชมมาก หาเณรสอบไม่ค่อยมี ก็จะมีพระมหาเถระนี่แหละรุ่นหลวงพ่อพระครูนี่หลวงพ่อพระครูขันตินี่ท่านก็ ยังสอบอยู่อันนี้ก็ ต้องฝากพระคุณท่านว่านักเรียนไม่ค่อยมีแต่ว่ามีครูสอนนะ ถามว่า ทุนล่ะ ทุนทุกวันนี้หาง่ายกว่าสมัยผมอยู่ที่ว่าแล้ว ปัจจุบันนี้ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลหรือทางสำนักงานพุทธศาสนาเขาจะให้เป็นรายหัว สอบได้บาลีเนี่ยถ้าประโยค1 2ประโยค3นี่ก็เขาก็จะให้เป็นหัวเป็นแพงๆหน่อยหัวละ 3,000 บ้าง 2,000 บ้าง ถึงประโยค9หัวละ 8,000 บ้าง 9,000 บ้างหมายความว่าคำว่ารายหัวคือสอบได้นะ สอบได้เขาให้เลยให้เป็นงบประมาณของวัดนั้นๆเลยนะ